สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะมารีวิวตู้น้ำดื่มแบบหยอดเหรียญนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าปากซอยรามคำแหง สี่สิบสาม นะครับ
นี่นะครับ ปากซอยรามคำแหง สี่สิบสาม นะครับ หน้ารามนะครับ นี่นะครับ ตู้หยอดน้ำนะครับ ตู้หยอดน้ำอะไรครับ
ตู้หยอดน้ำ VIP Water ครับ
VIP Water Reverse Osmosis Drinking Water นะครับ ระบบกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ
น้ำแร่ธรรมชาตินะครับ
น้ำดื่มสะอาดราคาประหยัด
ขวดละหนึ่งบาทนะครับ ลิตรละหนึ่งบาท
ลิตรละหนึ่งบาทนะครับ วันนี้เกสเอาอะไรมาใส่ครับ
เอาขวดนี้มาใส่นะครับ
เอามาเลยครับ ขอขั้นตอนนะครับ
ขวด วัดก่อนนะ โอเค
แล้วก็ข้างในนะครับ
ครับ
สีเขียวก็บอกว่าเครื่องพร้อมใช้ สีแดงเครื่องไม่พร้อม ปุ่มเขียว กดรับน้ำหยุด ตรงนี้บอกจำนวนเงินนะครับ
ครับ เหรียญที่ใช้ได้นะครับ หนึ่งบาท สองบาท แล้วก็ห้าบาทนะครับ
เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท แล้วก็เหรียญสิบนะครับ
เหรียญสิบด้วยครับ
อาคานิเกตี้
หยอดทีละบาทนะครับ
หยอดทีละบาทนะครับ ดูว่าหนึ่งบาทจะได้หนึ่งลิตรไหมครับ
หนึ่งบาทนะครับ
เอาหยอดเลยครับ
หยอดตรงนี้นะครับ
หยอดแล้วก็
โอเค แล้วก็กดรับตรงนี้นะครับ
กดเลยครับ
ดูหนึ่งบาทก่อนนะครับหนึ่งลิตร
ดูนะครับว่าขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งบาทจะได้หนึ่งลิตร หรือว่าเท่าไหร่ครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
ล้นเลยครับ
เอาต่อไปขวดที่สองครับ
ไปขวดที่สองนะครับ
ดูว่าหนึ่งบาทยังใช้ได้ไหมครับ
รับ
กด กดต่อเลยครับ
รับต่อเลยนะครับ อุ้ย เอาหมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วนะครับ
หมดพอดีเลย
เอาเอาเหรียญที่สองนะครับ
อันที่สองนะครับ โอเคนะครับ กดรับน้ำเลยครับ โอเคผมจะรอปิดนะครับ โอเคนะครับ
เต็มไหมครับ เปิด เปิดอีกนิดนึง โอ้ มันจะได้ หนึ่งจุดห้า พอดีนะครับ
ครับ เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อไปขวดที่สามครับ
หนึ่งบาทนะครับ แล้วก็กดรับน้ำนะครับ
หนึ่งบาทเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ไม่ต้องกดนะครับมันจะหมดพอดีเลยครับ
ขอแป๊บนึง
โอ้ง่ายมากเลยครับ เอาขวดออกมาเลยครับ ใช้งานง่ายนะครับ เครื่อง VIP Water Reverse Osmosis Drinking Water น้ำแร่ธรรมชาตินะครับ
สามขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้แค่สามบาทเท่านั้นนะครับ
สามขวดก็สามบาทนะครับ คราวนี้เวลาเครื่องเสียนะครับ ก็มีบริการซ่อมนะครับ เนเน่เซอร์วิส ซ่อมติดตั้ง ตู้น้ำหยอดเหรียญ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้เติมเงินหยอดเหรียญนะครับ ช่างรวยนะครับ ตู้ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ราคาก็ประมาณประมาณ สองหมื่น นะครับ ระบบน้ำก็ใช้น้ำประปานะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นไงครับเกตตี้ครับ ตู้กดน้ำยุ่งยากไหมครับ
ง่ายมากเลยครับ
เด็กก็กดเป็นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ โอเคนะครับ เกตตี้โบราณผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญน้ำดื่มนะครับ VIP Water นะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ